ร่างกายที่แข็งแรงก็แล้วกันนะ
ครับผม
ครับและณตอนนี้โด่งอยู่ที่ไหนครับ
พัทลุงครับ
อยู่ที่พัทลุงคราวนี้ไอ้เรื่องเนี้ยมันย้อนไปเกือบๆ20 ปีไปที่โรงเรียนประจำหนึ่งเนาะในจังหวัดหนึ่งที่ภาคใต้ไม่อยากเดาแล้วเป็นที่พัทลุง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่จังหวัดพัทลุงนะ ครับ
ครับผม
แล้วไอ้เรื่องที่ว่าไปคิดทะลึ่งกับชุดนางรำเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่ว่านี้ครับโด่งนะฮะไหนลองพาพี่และทุกคนเนี่ยย้อนเวลาไปเมื่อ19 ปี20 ปีที่แล้วสิครับว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้มันเป็นอย่างไรครับ
ก็ต้องเริ่มตอนนั้นเนี่ยผมจบป.6 แล้วก็ต้องเข้าม.1
ครับ
ผมก็เลือกเข้าโรงเรียน ที่ว่านี้เพราะว่าได้โควต้าของ
ครับ
ทหาร
อืม
เพราะว่า อาผมเป็นทหารอยู่ที่ค่ายค่ายหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ติดกับโรงเรียนนี้
อืม
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่บนพื้นที่ของทหารครับ
ครับ อืม
แล้วก็ โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำซึ่งผม
ครับ
ก็ต้อง บ้านอยู่ไกลเนี่ยก็ต้องอยู่ประจำอยู่แล้ว
อืม
หอพักเนี่ยจะแบ่งเป็นสองหอ
ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
ซึ่งทั้งสองหอเนี่ยจะแบ่งเหมือนกันคือชั้นล่างเนี่ย จะเป็นโซนอ่านหนังสือ
ครับ
ทำกิจกรรม
อืม
สวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ชั้นต่อมาเนี่ยชั้นสองเนี่ย จะเป็นหอหนึ่งกับหอสอง
อืม
แล้วก็ชั้นสามเนี่ยจะเป็น
ครับ
หอสามกับหอสี่
อืม
แล้วก็ชั้นสี่ก็เป็นหอห้า กับหอหกแล้วก็จะเป็นดาดฟ้า
ครับ อืมมี4ชั้น มี
ใช่ครับซึ่ง
ชั้น 1ชั้น2ชั้น3ชั้น4และดาดฟ้า
ใช่ครับ
อะฮะนะครับ
ซึ่งผมเนี่ยก็อยู่หอที่สี่
อืมลักษณะของตัวอาคารคือเป็นเหมือนอาคารเป็นตึกแบบนี้เปล่าครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็แบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นชายหญิงแยกกัน
แยกกันแล้วก็
อ๋อครับ
ตึกเนี่ย
อืมๆ
หอหอหนึ่งกับหอสองเนี่ยจะ
ครับ
อยู่คนละอยู่ตรงข้ามกัน
อืมๆๆๆ
ครับผม แล้วก็วันแรกที่โรงเรียนเปิดเนี่ย
ครับ
ครูก็พาเข้า แนะนำห้องต่างๆแนะนำมาจนถึงวิชา
อืม
ดนตรีนาฏศิลป์
ครับ
เข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็เห็น เครื่องดนตรีต่างๆก็มีดนตรีไทย
อืม
ระนาด
ครับ
อะไรเนี่ยครับ แล้วก็มีเสียงนางรำ
มีเศียร
มีเสียง
นางรำ
เสียงพ่อแก่เสียง
อืม
โนรา
ครับ
แล้วก็ชุดมโนรา
เออ
แล้วก็ผมมาสะดุดตากับชุดนางรำ
ครับ
พอเห็นชุดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรเหมือนกันแต่
อืม
เป็นคิดไม่ดีแน่นอน
ครับ
ผมคิดในใจว่า ถ้าได้เป็นแฟนกับ
อือฮึ
คนที่ใส่ชุดนางรำแบบนี้ครับ
เออ
ขาวๆสวยๆเนี่ยจะพาไปบ้าน
ครับ
จะเป็นแฟนอะไรแบบนี้ครับ
เดี๋ยวนะโด่งคือโด่งแค่เห็นชุดนางรำอันนี้เป็นชุดมโนราเปล่าครับ
คือคิด ชุดนางรำครับ
เป็นชุดนางรำใช่ไหมอะฮะแค่เราเห็นชุดเนี่ยเราก็โทษนะมโนไปแล้ว
ใช่ครับ
ว่าถ้าเกิด
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
มีคนใส่ชุดนางรำแบบนี้สวยๆแบบนี้ เรา ก็จะจีบอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เออครับ เออ
ซึ่งคิดในใจแค่ครั้งเดียวเอง
ครับ
วันนั้นก็ไม่มีอะไร
อืม
<coughs> แต่พอกลับไปที่หอ
ครับ
คืนนั้นเนี่ยทำกิจกรรมด้านล่างเสร็จขึ้นหอ
อืม
พอขึ้นหอไปเนี่ยปกติ ก็ครูก็ต้องให้นอน แต่พวกผม 4-5 คนนะครับ
ครับ
โดยเริ่มจากกีตาร์เนี่ย บอกกับเพื่อนๆในกลุ่มว่า
อืม
เราขึ้นไปบนดาดฟ้ากัน
ครับ
โดยมีผมและเพื่อนๆอีก4-5 คนนะครับขึ้นไป
อืม
ก็ไปนั่ง ดีดกีตาร์ร้องเพลงดูดาวกันเลยครับ
ครับ อืม
ผมเนี่ยนอนดูดาวอยู่ส่วน กีตาร์เนี่ยก็นั่ง
ครับ
เล่นกีตาร์ร้องเพลงไปโดยมองไปที่
อืมๆ
หอผู้หญิง
ครับ
เพราะอยู่ห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่มองเห็นกันอยู่
อืม
แล้วอยู่ๆเนี่ยกีตาร์ก็พูดขึ้นว่า เฮ้ยพวกเราลองมองไปดูที่หอผู้หญิงดิ
อืม
มีผู้หญิงใส่ชุด นางรำเนี่ยยืนอยู่
หือ
ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ ชุดนางรำหรือเป็นอะไรของเขาเนี่ย พ
เออ
อพวกเราลุกขึ้นมองไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
เหมือนเขาจะรู้ว่าเรามองอยู่
อืม
เขาก็มองเหมือนมองมาที่พวกเราแล้วก็ชี้มาที่พวกเรา
เดี๋ยวนะโด่งไอ้ตอนที่มองไปอะครับมันอยู่อีกตึกหนึ่งถูกไหม แล้วเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดนางเอออยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงระเบียงชั้นไหน
ใช่ครับเขาอยู่ที่ระเบียง อยู่ตรงระเบียง ชั้น3ครับ
ชั้น3ของตึกผู้หญิงถูกไหม
ใช่ครับ
อาครับ
ซึ่งระเบียงเนี่ยจะคือเราจะมองเห็นอยู่ครับ
อืมๆๆ
แล้วพอเขาชี้มาที่พวกผมเนี่ยพวกผมก็ด้วยความตกใจ คือคิดว่าเขาต้องบอกครูแน่ๆพวกผมก็วิ่งกลับมาที่ห้อง
เออ ครับ
แล้วก็นอนไม่พูดอะไรกันไม่ได้คิดถึงเรื่องผีอะไรเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วพอเช้ามาเหตุการณ์ก็ปกติ
เออ
ไปเรียนปกติ
ครับ
กลับมาที่หอคืนถัดมาคืนแรก ผมนอนอยู่กำลังสลึมสลือ
อืมๆ
พอลืมตาขึ้นมา
ครับ
มันเห็นเป็นเงาดำๆครับแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็รู้ว่าใส่ชุดคล้ายๆกับชุดนางรำชุดไทยประมาณนี้ครับ
เออ อืม
ยืนอยู่
ครับ
รอบเตียงผม
ฮะยืนอยู่รอบเตียงกี่คนนะ
ประมาณ6 คน ประมาณ6 คนครับ
6 คน
ครับซึ่งเตียงที่ผมนอนเนี่ยเป็นเตียง2 ชั้นนะครับ
อืม
ผมนอนอยู่ด้านล่าง
ครับ
ครับผม แล้วพอเขายืนอยู่ เหมือนเขาถีบผมอะไรประมาณนี้ครับ
ถีบหมายถึงว่าถีบที่ตัวเราหรือว่าถีบที่เตียงถีบที่ตัวเรา
คือลุม ใช่ครับ ถีบที่ตัวครับคือเหมือนลุมกัน
เหรอ
ถีบเลยอะครับ
อืมๆ
แล้วผมก็ ด้วยความตกใจผมก็วิ่งไปเคาะประตูครู
ครับ
ผมก็เรียกคุณครู บอกคุณครูว่าเหมือนมีคนมา เหมือนตอนแรกผมคิดว่าเพื่อนมาทำร้ายประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืม
แล้วคุณครูก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู
เออ
ก็ไม่มีอะไรครับมีแต่ผม โวยวายอยู่คนเดียว
แต่ในกล้องวงจรปิดไม่มีอะไรไม่มีภาพมีแต่ภาพที่โด่งนอนแล้วก็มีเหมือนขยับตัวแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออๆครับ
แต่ผมก็ไม่ได้เล่าให้ครูฟังต่อนะครับว่าเห็นเป็นยังไงยังไง
อืม ครับ
แล้วก็ผมก็เก็บความสงสัยไว้
อืม
แล้วก็วันต่อมาก็ไปเรียนปกติ
ครับ
พอค่ำของอีกคืน ประมาณ ตี 3อะครับ
อืม
ผมปวดฉี่ก็เลยจะไปเข้าห้องน้ำ
ครับ อืม
ซึ่งที่ผม บนหอที่นอนเนี่ยครับ เตียงนอนเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่ล็อกอะครับ
อา ครับ
ผมอยู่ล็อกที่2
อันนี้เป็นเตียง2 ชั้น
ก็ ใช่ครับ
อืม
พอพ้นล็อกเตียงนอนเนี่ยจะเป็น
ครับ
ล็อกของตู้เสื้อผ้า
อืม
ซึ่งตู้ผมเนี่ยอยู่ติดริมทางเดินพอดี
ครับ
แล้วพอผมเดินไปเนี่ย ผมเห็นขาเนี่ยแกว่งอยู่ที่ตู้ผม
อืม
พอผมเงยขึ้นไปดูเนี่ย
ครับ
นางรำนั่งอยู่ที่ตู้
โอ้
เสื้อผ้าผม
คือนางรำนั่งอยู่บนตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้อยขา
ใช่ครับนั่งแกว่งเท้า
ห้อยขาแล้วก็แกว่งเท้าอืมครับ
นั่งแกว่งเท้า ใช่ครับแล้วก็ชี้มันที่ผม
อืม
แต่ผมก็วิ่งกลับไปนอน
ๆครับ
คืนนั้นก็ตามสภาพก็ฉี่เต็มที่นอนเลย
เออ เออ
แล้วพอวันต่อมา เหตุการณ์ตอนกลางวันก็ปกติเหมือนเดิม
ครับ
แต่พอตอนค่ำเนี่ย คืนนั้นเนี่ยผมไปเข้าห้องน้ำ
อืม
พอไปถึงห้องน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนแรกได้ยินเสียงดนตรีก่อน พอได้ยินเสียงดนตรีปุ๊บ พอมองไป นางรำยืนอยู่แล้วก็ยิ้มให้ผมแล้วก็ รำหมุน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  แล้วอยู่ๆแล้วคอก็เอียง
อืม ครับ
แล้วภาพผมก็ตัด
อืมสลบ
แล้วก็เพื่อนก็ มาเรียกครับสัก
คือสลบไปเลย
เพื่อนก็เรียกอยู่ประมาณเป็นชั่วโมงนะครับก็จะ
อืม ครับ
รู้สึก
อืมๆๆ
แล้วก็แต่ผมก็ไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับเพราะว่ากลัวเพื่อน
เนี่ยโด่ พี่สงสัยตรงเนี้ยทำไมถึงเจอเหตุการณ์นี่ทำไมถึงไม่เลือกเล่าเลยอะครับ
คือ ถ้าเล่าเนี่ยกลัวเพื่อนจะหาว่า
อา
บ้าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับอืมๆๆ
แล้วเหตุการณ์ก็ผ่านมาจนถึงวันที่
ครับ
วันศุกร์ซึ่งวันศุกร์ที่2ของสัปดาห์แล้วก็วันศุกร์ที่4เนี่ย
อืม ครับ
คุณครูเขาจะให้กลับบ้าน
อืม
แล้วก็วันนั้นเนี่ยจำได้ว่า แม่พ่อแล้วก็ ลุงผมเนี่ยมารับ
อืม
แล้วก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับก็ออกจากโรงเรียน
ครับ
ซึ่งก่อนที่จะถึงบ้านผมเนี่ยต้องผ่านจังหวัดหนึ่งก่อน
อืม
แล้วตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ เกือบ6 โมงเย็นแล้วครับก็รู้สึกหิวกันแล้ว
ครับ
ก็เลยคุยกันว่า ไปหาอะไรกินก่อน
อืม
พอเข้าไปในร้านนะครับ ก็พอเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยเด็กเสิร์ฟก็เอาจานกับแก้วน้ำอะไรมาให้
ครับ
เขาเอามาให้5 ชุด
หือเราไปกี่คน
4ครับ
ไป4แต่เขามาเสิร์ฟ5
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ
เราก็คิดว่าสงสัยเขาคงนับคนผิดมั้ง
อืม
คงนับอีกโต๊ะแล้วมาวางอีกโต๊ะ
ครับ
แต่ผมไม่ว่าอะไร พอกลับไปถึงพัทลุงเนี่ย เหตุการณ์ก็ปกตินะจนมาอีกวันหนึ่งเนี่ย
อืม
ตอนค่ำเนี่ยผมแล้วก็เพื่อนอีก2 คน
ครับ
คือบอยแล้วก็แจ็ค
อืม <clears throat>
ก็ขับรถเล่นกันในตลาดนะครับ
ครับ
กะว่าไป ขับชมเมืองดูสาวๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็ <coughs> ขับไปได้สักพักนึงเนี่ย
ครับ
อยู่ๆเนี่ยเพื่อนที่ชื่อแจ็คเนี่ย เขาชะลอรถ
อืม
แล้วเขาก็เลี้ยวกลับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเลยปั๊มมาตอนแรกพวกผมคิดว่า เขาคงจะไปเติมน้ำมัน
อืม
ผมกับบอยก็รออยู่
ครับ
แต่รู้สึกว่าหายไปนานเกินไป ก็เลยโทรตามดู
อืม
แจ็คบอกผมว่า กลับมาบ้านแล้ว
อืม
ผมก็ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่บอกกันแต่แรกทิ้งกันทำไม
ครับ
บอยก็เล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่ขับอยู่ครับ
อืม
แจ็คเนี่ยหันไปคุยกับสาวๆที่ขับรถผ่านอีก
อืม
คันหนึ่ง
ครับ
แล้วพอหันกลับมาที่ ผมเนี่ย
อืม
เขาเห็นนางรำเนี่ย ขี่คอผมอยู่
อื
ซึ่งขี่จากด้านหน้าแล้วหน้าเนี่ยก็เลยหันตรงไปที่เขา
ม อ๋อครับ
แล้วแจ็คบอกว่า จังหวะนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงขึ้นเข้ามาในหูว่า
เออ
มึงอย่ายุ่ง
ครับ
แล้วแจ็คก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวกลับบ้านเลย
อืม
ซึ่งผมก็คิดว่า เขาคงโกหกเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเล่าให้เขากับบอยฟัง
อ๋อสองคนเนี้ยรู้เรื่องที่เราเจอมาก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเอาเรื่องเนี้ยมาอำเราอีกทีหนึ่ง
ที่ผมเจอที่โรงเรียน ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วผมกับบอยก็ตัดสินใจ ขับรถกันต่อ
อืม
ขับไปเนี่ยแล้วก็ไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเพื่อนผม อยู่ในนั้นก็ชื่อว่าเบน
อืม
แล้วเบนเนี่ย ทักผมว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีแฟนเป็น นางรำเหรอ
อืม
แล้วไปรับที่งานที่ไหนมาแถวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีงานที่เกี่ยวกับนางรำนี่
ครับ อืม
ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยผม ยังไม่ได้เจอแล้วก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลย
ครับ เออ
แล้วพอเขาพูดผมก็ด้วยความตกใจ
ครับ
ก็เลยคุยกับบอยว่างั้นกลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวนะโด่งตอนนั้นโด่งมีความรู้สึกผิดปกติไหมครับมีอาการแบบว่าเหมือนมีคนมาเกาะเราไหมมาขี่คอเราไหมเราไม่รู้สึกอะไรเลยเออ
ไม่ครับไม่รู้สึกเลย ใช่ครับ
ครับ
แล้วผมก็กลับบ้าน บ้านผมเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น
อืม ครับ
พอกลับไปถึงหน้าบ้านแล้วครับ
อืม
ผมมองขึ้นไปที่ห้องเนี่ย
ครับ
ที่ระเบียงหน้าบ้านเนี่ย ผมเห็น นางรำยืนอยู่
อืม
แล้วก็ ผม
ครับ
แล้วก็พูดว่า กูมาแล้วไง
อืม
แล้วภาพผมก็ตัด
ครับ
แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีแม่ก็มาเรียกแล้วก็เช้าแล้วแล้วผมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟัง
อืมเออ พอเล่าแล้วแม่ว่าไงบ้าง
แม่ก็พาไปที่วัดแถวบ้านนะครับ
ครับ อืมๆ
แล้วพระบอกว่า ต้องบวชให้เขานะ
เหรอถึงขั้นบวชเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
แล้วตอนแรกเนี่ยคุยกันว่าจะบวช
ๆครับ
7 วัน
อืม
แล้วพอบวชไปแล้วเนี่ยแล้วก็หาฤกษ์สึกเนี่ย ไม่มีเลยครับ
อื
พอ
ม
จะมีฤกษ์สึกเนี่ยพอผมถามว่าสึกได้ไหมเขาบอกว่าถ้าสึกก็ตาย
ครับ เหรอ
ก็ได้บวช6 เดือนเต็มเลยครับ
อาเดี๋ยวนะที่บอกว่าถ้าสึกโดยไม่ได้ฤกษ์ถูกไหมแล้วถ้าสึกเองหรือว่าออกมาจากผ้าเหลืองเนี่ยคือตายเลยเหรอ
ใช่ครับ
อาแล้วเขาบอกไหมว่าตายจากอะไร
เขาก็บอกว่าตายจากสิ่งที่ตามผมอยู่
ก็คือวิญญาณของนางรำ
นางรำ
อืม
ใช่ครับ
ครับ บวชอยู่6 เดือน
แล้วผมถามผมก็สงสัยว่าทำไมเขา
อื ม
ถึงตามอาฆาตผมแรงแบบนี้
ครับ
ผมก็เลยถามรุ่นพี่ที่ เคยอยู่ที่เรียนที่โรงเรียนนะครับ
อา
รุ่นพี่ก็บอกว่าก่อนหน้าผมเนี่ยก็มี2 คน
ครับ
ที่ตายเพราะชุดนางรำนี้
หือก่อนหน้าเราหมายถึงว่ามีรุ่นพี่
ใช่ครับ รุ่นพี่รุ่นก่อนๆนะครับ2 รุ่นที่ตาย
2คน
ก่อนผม ใช่ครับ
เหรอตายเพราะ
ใช่ครับตายเพราะชุดนางรำนี้คือ คนหนึ่งเนี่ยไปชี้
ครับ
ชุดนางรำชี้เฉย
เออ
ๆอีกคนหนึ่งเนี่ยเหมือน เอาชุดไปเก็บแล้วทำชุดตกแล้วก็ไม่เก็บไว้ที่เดิม
ชุดเนี้ยนะ
ใช่ครับ
ชุดเดียวกับที่โด่งเห็นน่ะนะ
ใช่ครับ
เออครับ
แล้วพอหลังจากที่ผม บวชเสร็จแล้วเนี่ยผมก็
อืม
กลับไปสอบอะไรปกติแล้วก็
ครับ
หลังจากที่จบมาก็ได้คุยกับรุ่นน้อง
อืม
รุ่นน้องบอกว่า ชุดนี้เขาโรงเรียนได้ทำพิธีคือทำทั้งโรงเรียนเลยครับทำพิธีแล้วก็
เออ
เอาชุดนี้ไปไว้ที่วัดแถวแถวโรงเรียนแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ได้เผาใช่ไหมคือไม่ได้ทำพิธี
ใช่ครับ ไม่ได้เผาครับ
ฌาปนกิจไม่
แต่ทำพิธีเชิญพราหมณ์เชิญมาหมดเลยครับ
ครับ อาๆแล้วไปไว้ที่วัดเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าอย่างงั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะโด่งว่าคุณผู้ฟังแสดงว่าชุดนี้มันยังอยู่นะ
ชุดนี้อยู่ที่วัด
ที่วัดนี้
ใช่ครับ
อ่าชุดถ้า
ซึ่งทางวัดก็เก็บไว้ในตู้ถ้าใครไปที่วัดนี้ก็จะดู
ครับ อ๋อแล้วเขาเก็บไว้ในตู้ที่วัดเนี่ยทางวัดเขาเปิดให้ดูไหมล่ะ
ให้ดู
ครับ
ได้ครับ
จริงเหรอ
แต่ไม่ให้แตะไม่ให้อะไร
เฮ้ยถ้าสมมุติว่าเปิดให้ดูได้เราก็น่าจะบอกชื่อวัดหรือสถานที่ได้ไหมอะ
ทำ เกรงว่า
เอ
ทางวัดเขาจะว่านะ
อ อาเอาที่โด่งสะดวกนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเขาเอาไปบริจาคแล้วหรือเอาไปไว้ที่วัดแล้วเนี่ยแล้วก็ทางวัดก็เก็บไว้นะครับแล้วก็คนไหนที่รู้ก็สามารถจะไปดูได้แสดงว่าก็ไม่ใช่เป็นเรื่องปิดถูกไหม
ครับ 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 ครับ
อ๋อ
ครับผม
อะฮะไปอยู่ที่วัดแล้วสำหรับชุดนางรำชุดนี้
ครับ
อืมแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็ไม่มีมาให้โด่งรู้สึกว่ามีใครเห็นอีกนะ
ก็ไม่ครับ
ครับเออๆเดี๋ยวนะคุณผู้ฟังกับการที่เด็กคนหนึ่งอะพอย้อนไปเมื่อสัก19-20ปีเนี่ยโด่งมันเด็กมากนะครับคือเห็นชุดแล้วก็อาจจะโทษนะอาจจะคิดไม่ดีไม่ร้ายอาจจะคิดทะลึ่งตึงตังแต่มันก็เด็กอะแต่สิ่งที่ตามเด็กคนนี้มาเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าก็อาฆาตอยู่นะ เออแค่นึกว่าอยากจะ <tsk> แหมถ้าได้ชุดนี้มาแล้วหาคนน่ารักๆมาใส่ก็คงดีถูกไหมโด่ง
ใช่ครับ
เราคิดแค่นั้นจริงๆ
แต่ที่คิดแต่ผมคิดว่าถ้าได้เป็นเมียก็ดี
คือนึกไปถึงว่าถ้าได้เป็นเมียและได้โทษนะคือได้ในชุดนี้เลยหรือเปล่า
<chuckles> ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
คือในชุดนางรำแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ
คือตอนนั้นในหัวเราคิดแบบนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วโด่งไม่รู้เหรอว่าในห้องดนตรีไทยเนี่ยสิ่งต่างๆที่โด่งเห็นเนี่ยมันจะเป็นเศียรนางรำเศียรพ่อแก่เศียรอะไรต่อมิอะไรหรือว่าชุดนางรำหรือว่าเครื่องดนตรีเขามีครูอยู่นะ
ตอนนั้นไม่รู้ครับแล้ว
ครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ย คุณตาผมก็นับถือครูหมอเล็กอะครับ
เออ
คุณตาก็เลยให้ผมบูชาครูหมอเหล็กด้วย
เดี๋ยวนะครูอะไรนะ
ครูหมอเกี่ยวกับเหล็กอะครับ
ครูหมอ
ใช่ครับ
หมอเล็ก
เหล็กอะครับ
หมอเหล็ก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะครูหมอเหล็กคือ
คือจะมี จะคล้ายๆกับครูหมอมโนราครับ
อ๋อครับอืม
ครับผม แต่ครูหมอเหล็กเนี่ยจะเกี่ยวกับคนที่ทำมีดทำดาบอะไรแบบเนี้ยครับซึ่งเขาจะคุ้มครองลูกหลาน
อ๋อ อาอ๋อครูหมอเหล็กก็จะเป็นทางสายพวก
อ่า
มีด
ใช่ครับ
พวกมีดพวกดาบพวกของมีคม
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ เออคราวนี้นางรำที่ว่านี่พี่ป๋องสงสัยเหมือนกันนะโด่งไม่ใช่ว่าหลายท่านคงสงสัยว่านางรำที่เจอเนี่ยในคือวันนั้นที่ห้องนอนเราอะมาตั้ง6แต่บางครั้งก็1บางครั้งคนอื่นก็เห็น1เห็นแบบว่าขี่
ส่วนมากจะเห็นหนึ่งหมดเลยครับแต่มีครั้งเดียวที่หกคือใช่ครับ
ที่เห็น 6 อ๋อ แล้วเห็น6นี่คือมาในชุดเดียวกันไหม
มาเป็นเงาดำๆอะครับแต่ดูรู้ว่า
ครับ
คือใส่มันเต็มยศเลย
ใส่มาเต็มก็คือเป็นชุดไทยเหมือนที่เราเห็นพี่ที่เป็นตุ๊กตาที่เป็นนางรำเวลาที่เขารำแก้บนอะไรแบบนั้นเปล่าที่มีแบบเป็นชุดแบบมี
เออประมาณนั้นครับ ใช่ ใช่ครับ ที่รู้เพราะว่า
สไบ
เหมือนที่
ครับ
เหมือนที่ชุดเนี่ยคือจะมีจะห้อยอยู่คือพอจะรู้
ครับเออคือเห็นปุ๊บรู้เลยมีสไบอะไรแบบนี้เป็นชุดนางรำ
ครับ ครับ
เป็นชุดไทย
แต่มาเป็นเงาดำๆเป็นผู้หญิงหมดเลยครับ
อ๋อ ครับ เออๆๆๆนี่ก็แปลกดีนะว่าฟังนะครับถามว่าในช่วงแวบหนึ่งของความคิดน่ะแค่เราคิดไม่ดีอะอะไรต่อมิอะไรมันก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีตามกลับมาหาเราเหมือนกันนะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็
ครับ
ไม่เคยคิดไม่ดีกับของพวกนี้เลย
เอออันนี้ห้ามคิดเลยโด่งนะครับเพราะว่าของเหล่านี้เขามีครูนะครับคิดอะไรแบบนี้เนี่ยถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาเรียกว่าครูก็คงจะมาลงโทษเรานั่นแหละนะครับก็ยังดีนะที่ไม่ทำให้เราแบบว่าถึงขั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะหรือว่าล้มหายตายจากนะก็ยังถือว่าดีนะ
ครับ ครับ แต่เพื่อนที่เห็นที่ชื่อแจ็คอะครับเพื่อนบอกโอ้โหมาแค่นั้นก็สยองแล้ว
ครับ เออ เอ๊ยเอาๆๆโอ้โฮแสดงว่าเพื่อนก็เจอเราก็เจอนะครับกับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่แบบว่าคิดทะลึ่งกับชุดนางรำนะว่าฟังนะนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะโด่งนะ
ครับ ครับ
เออนะครับโด่งพี่ป๋องไม่รู้ว่าโด่งเป็นอะไรลูกแต่ว่าขอให้โด่งมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วกันนะครับนะ
ครับผม
ขอให้หายป่วยโดยเร็วนะครับขอให้น้องโชคดีนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากโด่ง
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับนะเป็นเรื่องแรกของเราก็ฟังเรื่องเกี่ยวกับนางรำ